มานำมา อันนี้กินข้าวหุง เอ้า ไปไสเบิดละไก่ นี่พี่ คนก็เมื่อยมื้อนี้ ไปเฮ็ดงานครับ ไปเฮ็ดงาน เพิ่งไปทำงานวันแรก ไปทำงานหาเงินซื้อข้าวให้ไก่ เมื่อยแฮง ยังปรับตัวบ่ได้ เฮ็ดงานก่อสร้าง คลิปก็สิบ่ค่อยได้ลงแล้วบาดนี้ เฮ็ดงานนะ เบิดแล้ว เบิดแล้ว กินหลายๆ กินให้อ้วนๆ ติดนำหัวนั่นคือบ่กิน เบิดแล้ว เบิดแล้ว หมุนป่าไป กินคาหม้อเลยบ่เดี๋ยว โอ้ย น้ำประปาเพิ่น <laughs> เขาก็ใช้จั่งซี้ติ น้ำประปาก็ได้ ไข่ซะล่ะ ฉีดน้ำใส่เพิ่น